เชิญค่ะ
ใจแม่รู้
จากลืมไม่ได้
มันแรกไม่ตก <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์สวัสดีใบท่านอาดีที่ให้เราได้มียาได้กิน ที่ว่าเราเจ็บเราไข้ ที่ว่ากินมาไม่รู้คิดทิพยาแล้วใจยาไรที่ในตัวรักมันตรงตอนนี้ตรงรอยกันเจอที่บอกกินนะกินไม่ใจได้ไม่ใจมันได้ เจ็บอยู่ได้โตรามันอยู่ได้ไม่รู้ตักเต่าด้วยเลยว่างี้กินอะไรกินว่างนี่ในมาตาครับอาดี เพราะว่าตีว่าหน่วยบอกให้เขากินนั่น เขา หน่วยแบ่งขายก็ว่าเขาจริงบินก็ไม่จะได้รู้ว่ายาเนี่ยปั่นกินปั่นปลื้อโอ้ที่เป็นดัดดวงแต่หน่วยป้าไปให้อยู่นั้นจังหวะลุกก็ไปขานี่ลุกก็ไปอย่างเลือดอีกอย่างเดียวว่าหน่วยว่าให้ตากัน หน่วยตีหน่วยเจ็บหน่วยใกล้กันหน่วยก็บอกหลามาไล่วันแล้วแต่ว่ามันให้ไปแล้วก็ลืมไม่แล้วแต่ก่อนตีในนี่มันดังกรุบกรับกรุบกรับกันแล้วน้องเอ็นเนอะไม่แล้วตีตรงนี้ก็เมื่อในตีนี่เป็นอะไรก็
ตรงหนังเรื่อง
ต้องนำเรื่องกัน แล้วเจ็บขึ้นเจนนี่นู่นนะบรเป็นในปันนี่ไม่ใช่ว่ามันแล้วมันอันนี้ก็ว่านี่เป็นมะเร็งแล้วเด็กโกนั่น
เป็นลูกใช่ไหมไหนเป็น
ตึง มันเนี่ยมันเป็นโรคตึงกันเร็วมันกวกอยู่ข้างในเดี๋ยวมันเจ็บอยู่มันเจ็บขึ้นไปแบบนี้เลย มันเจ็บตึงกันเร็ว เด็กโกนก็มันเป็นนายไอ้เป็นนายไอ้ถ้ากินแกงหัวแกงไรก็ไม่ได้บอกนี่มันเจ็บขึ้นแต่ก็กินยานี้เนี่ยกินทั้งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็คอลลาเจนกาเควกินไล่ตัวเลยกิน อย่างเบียร์ก็ถือเม็ดไม้เบียร์ก็ยึดไปโกน <laughs> ก้องยางก็ได้รักเจ้าตรงได้รักเจ้ายึดไปจ้าม ไม่ใช่ว่าได้ตัดนี่ถึงเราก็ไม่ทำไมไรลูกก็นายมันแหละแต่ว่าก็อีข้อก็ปลื้อปิดหาโยเรา ไม่ใช่ว่าเราก็อย่างอ่ะกินได้เลยไม่ใช่ว่าอีหนังกล่าวแต่ก็ลูก นี่ก็เจอได้กินแต่อีตวงมันแรงกันเนี่ยว่าแม่เตันกินรักเบิ้ลได้แล้วไม่อ่ะมันจดไว้แต่มันก็ยังไงลบ <laughs> ไม่อัน ตึง มันเนี่ยอันนี้ก็เตะกินกับนุ่ยก็กินแบงเพ่ก็ไม่กิน ตั้งแต่นี่กันก็แบงแต่ว่าหลังคนน่ะเตะเนี่ยกรองไปกินเป็นกรองเลยแต่ว่าไอ้ปันเนียนกับไอ้เนียน ยาก็ไม่เจอเป็นจุดนั้นก็ให้แบงเพ่ตีร่องรอยตีรอยตรมแก้กะตียีทิพกับมันรอยนึง อันนี้แต่ว่าอยู่ที่บ้านหนองเอนั่นหนองเล็กกันมันราง มันรางดีแล้วไม่กี่วันเลยหลังที่ลูกเจ้านุ่ยมาที่มันมาลบจากตะมันมันเวก็เขาตั้งไป ไอ้ละมันกินมาไป80 เม็ดมันดีกันแล้วมันตั้งที่ทริปนี้มันน่ายมันเละว่ามันเล็กลงปุ้งก็มันแห้งลงแต่เด็กมันโอ้นอน ไม่นอนจริงเดียวมันน้ำหนักกัน8 ทริป แต่ว่างนี่จังหวะรถอย่างเลือ รถไปทริปเลือลู่เลยเห็นวะ มันกินแต่ส้มแขกนี่ แต่มันยังเด็กกัน มันกินส้ม ไม่ มันกินส้มแขกเฉยๆ เลย น้องเล็ก มันไม่กินไอ้อื่นนั้น แต่ไม่รู้ว่ามันกินกันไหม เพราะว่าน้องเอ็ดก็เอาไปขาย
อ๋อ ตึงตรงตัวไอ้บ้านไหน
ที่ห้ากลอง ห้ากลองไหน น้องเอ็ดเอามัน แต่ตึงคนที่ว่าขายโปก็นั้น กินแต่กาเควนี่กับคอลลาเจนแล้ว พอเดินได้ยกขึ้นไปเบิกเบี้ยคนแก่ได้แล้ว ตามเลยน้องเอ็ด แต่ว่าการนักนะน้องอ้นนะ แต่เราไป แกก็
กินไป 10 ชุด
โอ้ แกเป็นเริม แกเป็นเริมแล้วแกไม่รู้เป็นไรต่อเคย หมอเอาเป็นล้านแล้ว พอหมอเอาเป็นล้าน ตึงกะหนุ่ยไปส่งหลานสาวไว้ไปเต้นเนี่ย ตึงกะไปตาก็ตึงเมียแกแน่หว่า ต้องซื้อให้กิน ไม่ลองไม่รู้ เมียแกดี ถ้าไม่โผล่เมียแกครับโผล่
หนุ่ยกินไป 10 ชุดแล้ว
นั่นนี่ หนังบายเร็วนี่ ปาไปให้นั่นตามหนุ่ยไปไหนลูกเอ็ดนี่ว่าแล้ว เอากาเควกับคอลลาเจนมาให้น่ะ รุมจังไว้ แกไม่รู้เลยอะ ก็เมียแกไปป่ายางแล้ว นี่ไม่ต้องนั่งแลแกแล้ว น่ะ หน่วยอัน หนุ่ยใจแรง <laughs> หนุ่ยใจแรงเป็นกับคนนี้ เนี่ยว่าแต่หนุ่ยเจ็บ หนุ่ยไข้อะไร จริงแต่ให้ไปแล้วก็บอกไม่ตกแล้ว แต่ว่ามันให้ไปอย่างนั้น นี่
อยากให้ไอ้บอกนี่นะว่านักตึงกันไหน
โอ้ คนแต่ว่าไงได้กินยา ไปไหนไม่ได้ แต่ออกไปร้านค้าก็ไม่ได้ ก็ว่าเดินมันมากขาหัก เดินมันเป็ดก้าวร้าว ตึงกะทำใจไม่ได้ ลางทีพอเดินออกไปบัดที่คนขัน กันเดินไม่ดวกอยู่ ตึงอะไรก็เนี่ยได้มาตากับบริษัทอาดีนี่ในยานเนี่ย นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่
ตอนนี้ตัดยางได้เร็ว
ตัดตีจ้องเลยคืน <laughs> กลางลูกหลานกับหลานบ่าวก็เหมือนเนี่ย ไอ้กินกัน แต่บอกมันไม่บายไร แต่คืนขี้รัวหน่อย ไอ้กินไป 3 เม็ด ได้นอนรุ่งเช้าได้เตะยาง อันนี้
ตัวไหนคะ
ตัวราก
ตัวรากต้นกับ
ตัวกาเคว อันนี้ตึงมันนำมากินไอ้นี่เจดิ ทำงานเป็นน้ำหมดหวานู่ ไปกินไอ้ไรมาแล้วนี่ ปีนี้แต่กล้า ไม่ได้หยุดสักเดียว น้ำหมดหวา ผมไม่ตัดยางเอาไปหาเห็ดแครง ไปหาไม้ฟืน ก้องเราทำกลางนอกกันได้ไม้ฟืนกันเลย คือตานี่นั่นนะ แหลงไม่เป็นคนนี้
แหลงไม่ค่อยเป็น แต่ว่า